สวัสดีพี่น้องพ้องปายทุกท่านครับ เข้ามารับชมกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ นานๆ ทีจะมาอัดคลิป เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ คลิปปล่อยว่าวนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ บ่ให้เกิดการเสียนาฬิกานะครับ เดี๋ยวมารับชมเลยครับ ลมกำลังแฮงครับท่านผู้ชม ครับ ตัวนี้เวียดนามนะครับ น่าจะเป็นเวียดนามไฟเบอร์นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ธรรมชาติติดฮิมเขื่อนครับ ลมดีครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ธรรมชาตินะครับ ติดเขื่อนสิรินธรนะครับ อำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับ ลานบั้งไฟนะครับ ว่าวก็อยู่บนฟ้าก็น่าจะมีประมาณสัก 20 ได้นะครับ นี่ครับ ส่วนมากก็จะบ่เป็นว่าวใหญ่ปานใดนะครับ ก็จะเป็นว่าวตัวเล็กๆ นะครับ อาจจะมีว่าวใหญ่เป็นบางตัวนะครับ สองห้องตัวนี้ก็น่าจะเป็นขนาด 2 เมตรนะครับท่านผู้ชม เป็นว่าวของพี่ต่ำนะครับ ครับ สายๆ นะครับ ลมบ่ค่อยถึงนะครับ ลมมาเป็นช่วงๆ นะครับ ช่วงแฮงช่วงเบานะครับ ครับ นี่จุฬาตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นจุฬาสีรุ้งนะครับ ติดหลายๆ สีนะครับ เห็นคู่กันอยู่นี่อีกตัวหนึ่งแถวๆ นี้นะครับท่านผู้ชม ใช่ละ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ลายเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ครับ พี่ตั้มก็กำลังสิไปปล่อยนะครับท่านผู้ชม ครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับว่าวสองห้องตัวนี้นะครับ นะครับ เตรียมจะทำการปล่อยครับ ก็จะมีการคุยสนทนากันนะครับ พี่น้องครับ ระหว่างการปล่อยนะครับ แม่น้อยนะครับ ก็จะไปปล่อยนะครับ พี่ตั้มก็จะเป็นคนเลียนนะครับ ครับท่านผู้ชม สำหรับสองห้อง 2 เมตรครับ เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศติดเขื่อนครับ ลมดีเบิดมื้อนะครับ ครับ ก็พอได้เรียนนะครับ พอได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เบิ่งครับ ปลายกกไผ่ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ พี่ตั้มกำลังสิเลียนแล้วเด้อบัดนี้ ครับ เอาละ นั่นละ เอา ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็ค่อนข้างจะพอได้ลองได้เรียนอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวผมจะซูมสลับซูมต่ำซูมซ้ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็เริ่มเอาลงแล้วนะครับ พี่น้องครับ ลองวาวเช็คอาการนะครับ ลมก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ วาวก็เตรียมมาพอประมาณนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ ครับ มาพักผ่อนนะครับ เพิ่นก็มาจุดบั้งไฟโบกเล่นนำนะครับ นี่ครับ ก็ เฮ็ดเนื้อย่างเนื้อมาเฮ็ดกินนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อสวรรค์นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ ตัวนี้รถคันนี้ก็เป็นรถเกียร์วาวนะครับ อุปกรณ์วาวดิ ก็บ่ต้องห่วงนะครับ บ่ต้องสืบนะครับ นั่นครับ อยู่นั่นก็จะมีคนอยู่หลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นฮ่มนะครับ อยู่ซื่อนั่นนะครับ ท่านผู้ชม บ่องนี้ที่เห็นสามอันนี้ก็บ่แม่นหยังนะครับ พี่น้องครับ เป็นวาวบ่มีหางนะครับ นี่ครับ มัดบ่องเดียวนะครับ บ่องเดียวมัดสามตัวนะครับ ครับ ถ้าวาวบ่มีหางนี่ปลูกนำกันก็ได้เด้อครับ พี่น้องครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอได้เล่นพอได้ม่วนกันครับ พี่ๆน้องๆครับ นี่น่าจะเป็นวาวของเสี่ยปูนะครับ ตัวนี้ จุฬาหน่อยๆ น่าจะเป็น 50 เซนนะครับ ตัวนี้ครับ 50 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นวาวพี่ใหม่นะครับ น่าจะ 150 เซน ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นวาวเสี่ยตั้มนะครับผม ครับ ลมก็เริ่มจะแฮงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพิ่นก็ เริ่มจะปล่อยว่าวเล่นกันนะครับ บางคนก็มาเล่นว่าวนะครับ มาพักผ่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นว่าวใหม่นะครับ ครับ ว่าวบ่มีหาง ว่าวถอดหางนะครับ ถืกลมแฮงๆนะครับ อาจจะหมุนอาจจะเอียงเป็นเรื่องปกตินะครับ เฮาก็ปรับตามสถานการณ์นะครับ แต่ลมค่อนข้างจะดีแฮงนะครับ จุดนี้นะครับ โอ้ สองห้องถอดหางตัวนี้น่าจะตัวบ่ใหญ่นะครับ อาจจะตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับ จะขึ้นดีนะครับ แบบพกพานะครับ แบบเป็นง่ายนะครับท่านผู้ชม พอได้แล่นพอได้ม่วนกันครับ พี่ๆน้องๆครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 20 30 นะครับ